นี่คือ
ย้อนยุคหลวงปู่หลิว
ย้อนยุค
รุ่นหนึ่ง
16อ๋อ
ใช้เกจิอาจารย์119รูปในการปลุกเสกเมื่อ เดือนเมษาที่ผ่านมา
อ๋อจริงๆหลวงปู่หลิวมาออกพระรุ่นแรกที่วัดนี้
ครับ
อ๋อ
แกมาจำพรรษาอยู่ที่นี่36พรรษา
36 พรรษา
แล้วก็ได้สร้างพระสังกัจจายซึ่งเป็นเอกลักษณ์บนพญาเต่าเรือนไว้ด้านในแล้วก็ได้สร้างรูปปั้นองค์สีทองซึ่งแทนตัวแกไว้ยังมีอยู่
แทนตัวท่านโอเคอ๋อนี่ครับย้อนยุคนี่คือย้อนยุค
ครับ ครับผม
ออกเมื่อไหร่ครับเนี่ยออก
เดือนเมษาครับวันที่19ที่ผ่านมานี้เองใช้เกจิอาจารย์119รูป
อ๋อ โอ้
ครับ
ดังๆก็หลวงพ่ออะไรเนี่ย
ก็มีหลักๆเลยของวัดเราก็คือหลวงปู่ต่อย
หลวงปู่ต่อย
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
อ๋อ อ๋อพ่อต่อย
แล้วก็มีพวกอาจารย์ อะไรนะ อาจารย์ดิเลกก็มา
อาจารย์ไม่เลขอ๋อ
ครับ หลายองค์เกจิอาจารย์
อ๋อหลายครับ โอเคครับ อ๋อนี่ข้างใน
ครับเดี๋ยวเชิญด้านใน
โอเค โอเค อันนี้เป็นตู้วัตถุมงคลนะครับโอ้ยเยอะมากเลย
เข้ามาถึงก็เข้ามาดูหลวงปู่
อ๋อ
เนี่ยองค์นี้เลย
อ๋อนี่คือหลวงปู่หลิว
องค์สีทองเนี่ยหลวงปู่หลิววัดสนามแย้ที่แกประจำพรรษาแล้วก็สร้างไว้แล้วก็พระสังฆจายซึ่งเป็นเอกลักษณ์บนพญาเต่าเรือน
อ๋อ
ที่แกจะไปไซทองหรือไปที่ไหนแกก็จะสร้างไว้แต่เนี้ยบรรจุกุรุ่นหนึ่งของแกไว้ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่ปีหน้าว่าจะมีโอกาสว่าจะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้บูรณะหรือเปล่า
อ๋อโอเค
แต่เราก็ยัง
บูรณะโบสถ์เนี่ย ศาลาเนี่ย
ครับพวกนี้ นี่แหละหลวงปู่หลิวสร้างไว้แล้วก็พวกพระประจำวันนั่นก็เนี่ยทันหมด
โอ้โห พั
ซึ่งดูจากระดับพื้นก็รู้
นหลวงพ่อ
ครับ
อันนี้เป็นของวัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มีรุ่นต่างๆ เก่าแล้วนะวะ
รุ่นย้อนยุคครับพี่ เขาเพิ่งปลุกเสกกัน29 เมษายนที่ผ่านมา
อ๋อเนี่ยนี่คือย้อนยุค
ใช่119จริง
แล้วก็ก้าทองทิพย์นวะ เออน่าใช้อ่ะ ย้อนยุค
เป็นชุดครับพี่
บรมครูครับหลวงปู่ต่อย
เป็นชุด 3 องค์
อืม
ชุดหนึ่งให้ชุดหนึ่ง
3,000สำริด
อันนั้นจะตั้งแค่999องค์ อันนี้แค่เนื้อเดียว เป็นเนื้อสำริด
ครับผม
มันถึงราคาถึงสูง
ตรงนี้นะพี่
อันนี้เป็นเหรียญโชว์ตอนที่ว่าก้อนปลุกเสกครับพี่เป็นตัวอย่างแต่ข้างล่างนี่คือเหรียญจริง
อ๋อเหรียญตัวอย่าง เหรียญจริง
อ้าวไปเรื่องคนละเรื่อง
ทองแดง800เลยพี่
เป็นทองแดงแช่น้ำมนต์พี่
ทองแดงแค่น้ำมัน
ราคามันจะสูงกว่าทองแดงธรรมดา
อ๋อธรรมดาเท่าไหร่นะ
ธรรมดา500 นวะก็เหมือนกันนวะธรรมดา1,100นวะแช่น้ำมนต์1,500ถ้าตอนราคาจองมันแค่1,000แค่มันปลุกเสกมาแล้วราคามันเลยสูง
500 โอเคครับรู้เรื่อง ร้านนี้ก็เป็น
อันนี้เป็นปี99ครับพี่ อันนี้เขาเลี่ยมโชว์ไว้เป็นลูกศิษย์เลี่ยมโชว์ไว้ ตั้งแต่ปี60ลงมา
ตู้ปิดกี่โมงพี่ปิดกี่โมง
ก็ เย็นๆนะครับเรื่อยๆครับ5
เย็นๆ5 โมงเย็นเหรอ
โมง6 โมงครับ
รูปหล่อหลวงพ่อด้วย
นี่นะฝากเขานะโอ้โหเราไปลูกน้องเป็นร้อยแจกสบาย
ผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรกผมผ่านตลอดเลย
มาจากไหนครับพี่
ผมทำงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ตะกรุดก็มีนะครับตะกรุด พระบูชาก็มีนะครับ อันนี้เป็นฤาษีป่ะ
มันไม่มีแยกเอาไว้ไง
ฤาษี เฮ้ย ไม่ต่อ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปลงช่องแดงพี่
อ๋อ ชื่อช่องอะไรพี่
โอ่งสุรินทร์โอ่งสุรินทร์
ผมสุรินทร์
โอ้
เอาไปฝากคนหาเลย
โหมีจิ้งจกนะครับ1,500
ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเราแจกพระโยมเราไม่ได้แจกอ่ะโอ้มันถึงรับ
สี่องค์ มีเนื้อเงินด้วย
เอา15,000เอาชุดเล็กไปก่อนชุดใหญ่เอาแจกพระก่อน
ถ่าย เพื่อเผยแพร่บารมีของวัดครับ ถ่ายราคาเพราะว่าบางคนไม่รู้นะบางคนไม่เคยเข้ามานะต้องบอกเขา
ใช่ครับพี่ ถ้าคน
บางคนไม่รู้ว่าหลวงพ่อเคยมาจำพรรษาที่นี่นะใช่
ใช่เข้ามาจำพรรษาวันนี้วัดแรก ครับมาจำวัดนี้วัดแรกแล้วไปไทรทองแล้วก็ไปไร่แตงทอง
อ๋อ วัดแรก ไทรทองราชบุรีแล้วก็
ไร่แตงทอง
วัดไชทองวัดไชทองอยู่ที่ไหนครับ
ไทรทองอยู่เมืองกาญครับพี่
อยู่เมืองกาญอ๋อไม่ใช่ราชบุรีเมืองกาญผมจำผิด
ใช่ ใช่ป่ะพี่ทศไทรทองอยู่เมืองกาญใช่ไหม
ใครนะ
วัดไทรทองอ่ะ
ลาลีนี่มั้ง
ลาดลีอยู่เมืองกาญ
ราชบุรี
ลาลี
อ๋อลาดลี
โอเค
แต่รุ่นแรกเขาออกที่นี่ไงเป็นรุ่นนั้นเลยพี่แต่รุ่นนั้นเป็นย้อนยุคขึ้นมา
รุ่นแรกที่นี่ แต่คือไม่มีแล้วใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับราคาจับต้องไม่ได้เลย
<laughs> อันนี้คือ รุ่นใหม่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นจิโก้ปี66
อ๋อหก
เป็นรูปปู้เอง
800โอ้นี่สวยๆ
ส่วนทางโน้นก็เป็นพระบูชา
พระบูชา มีรูปหล่อเลยนะครับราคา 800 1,500
ใช่เป็นรูป
มีกระ ชุดกฐินด้วยนี่ปี 66
ใช่ครับพี่ เป็นชุดกฐินปี66มันจะมีชุดเล็กกับชุดใหญ่ชุดเล็กเนี่ยเป็นอันนี้เป็นชุดเล็ก4องค์ชุดใหญ่มันจะ7องค์
อ๋อครับ
มันจะครบทุกเนื้อเลย
นี่ก็เป็นฤาษีเขาเรียกอะไรพ่อแก่ใช่ไหมครับพ่อแก่
เป็น น่าจะผมบอกไม่ถูกพ่อแก่ฤาษี
พ่อแก่ ฤาษีหรือพ่อแก่
ครับ
พ่อแก่ฤาษี ดูจิ้งจกความเรื่องก็มีนะครับ
ครับ
สวยเลย เอาบูชา นี่เขาเรียกอะไรนะพี่
เป็น ฤาษีนางเต่าครับ
ฤาษีน้ำเต่า
เป็นแร่ถ้ำอึมครึมเมืองกาญเข้ามาแกะเอาแร่มาแกะเป็นเต้าฤาษีนางเต่า
อ๋อครับข้างหลังก็เป็นฤาษี นี่ก็เป็นฤาษีน้ำเต่า นี่เนื้อเงินนะพี่นี่
เป็นเงินยวงครับพี่
โอ้สวยจังสวยมากเลย นี่ไม่โชว์เหรอเนี่ย
ใช่ครับเป็นองค์บูชาก็มีครับ
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เป็น เข้าโชว์ไว้
อ๋อโชว์เฉย
ถ้าบูชามันจะเป็นบูชาทำเป็นองค์เป็นองค์นี้ครับ
ครับ มีอะไรก็มาหาครับหาได้ใครเนี่ยแนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อโก้ครับอยู่วัดสนามแย้เป็นหลาน
<laughs> เป็นไงวัดสนามแย้ อ๋อเป็นลานหลวงพ่อเหรออ๋อครับผม
ครับ เดี๋ยวปี69เนี่ยเขาจะเปิดกู้สังกระจายองค์ดำเนี่ยพี่
ปี69
ปีหน้าเนี่ยครับ
ปีหน้าอ๋อจะเปิดกูตรงนี้
ในสังกระจายองค์ดำนี้
ต้องติดตามทางไหนทางเพจวัดมีไหม
ก็ตามลูกศิษย์ครับในกลุ่ม
อ๋อ
ในเฟซก็ได้กลุ่มศิษยานุศิษย์หลวงปู่ต้อย
ครับผม โอ้ยด้านนี้ก็มีอ๋อนี่เหรอ ภาษาใจก็มี
ใช่พี่เป็น
ไม่มีป้ายบอกเลยราคา
เงินยวง อันนี้มัน1,500พี่
อ๋อ โอ้มีเยอะมากเลยครับ มีกุมารด้วย เรียกกุมารใช่ไหม
กุมาร อะไรนะพี่
กุมารเขาเรียกกุมารใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรุ่นแรกก่อสร้างรุ่นแรก
กุมารด้วยนะครับ
มันจะเป็นชุด3องค์ครับ
อ๋อ สามสี
สามสี่
สีดำ โอ้ตอนนี้เป็นเก่าๆนะครับ
นั่นเป็นกู้วัดอื่น
น่าจะเป็นพ่อแก่ อยู่วัดเอื้อนนะ
ใช่ครับเป็นแถวทางเหนือ
โอ้เยอะ มาเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ มีหนังด้วยครับ
ครับ
ทีมงานอะไรครับเนี่ย
สราวุธครับ
สราวุธ งานอะไรพี่วันนี้
อ่าทำบุญกระบวนอาทิครับ
อ๋อครับผม เริ่มแล้ว หนังมีหนัง โอ้ ร้อนร้อน โอ้ลำโพง
ตอนนี้เลย
ด้านนี้ก็จะเป็น หลังกุฏิเจ้าวาดนะครับ นี่มี ฤาษีขีดเต่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ปู่นารอดนั่งเต่า
ครับผม ปู่หน้ารอดนั่งเต่า
ครับ แล้วก็มีบ่อเต่าอยู่นู่น
เลี้ยงเต่าตรงนี้
ครับอันนั้นเต่าเป็น
เลี้ยงเต่าเป็น วัดกว้างนะครับร่มรื่นนะครับ ใครขับรถผ่านก็แวะได้นะครับ ที่จอดรถเต็มเลยครับ จอดได้ยังรถพ่วงนะครับ โอเค
เดินรถน้ำมนต์ต่อชะตาเข้ามาได้เลย
อ๋อครับสวัสดีครับ